ธกส.นะครับก็เฟ้นหาคนรุ่นใหม่เป็นเกษตรกรต้นแบบนะครับในโครงการที่เรียกกันว่า New Gen Hug บ้านเกิด Season 2นะครับเพื่อยกระดับภาคเกษตรกรรมไปสู่การทำธุรกิจแบบ Next Normal และเกษตรมูลค่าสูงครับ ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือว่าธกส.นะครับได้ต่อยอดโครงการ New Gen Hug บ้านเกิด Season 2นะครับรายการเรียลลิตี้ที่จะมาค้นหาเกษตรกรรุ่นใหม่ที่มีไอเดียสร้างสรรค์เพื่อร่วมสร้างธุรกิจชุมชนโดยเน้นการมีส่วนร่วมของคนในชุมชนครับภายใต้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงและก็สานต่อการยกระดับศักยภาพการแข่งขันให้กับธุรกิจเกษตรนะครับควบคู่ไปกับการใช้นวัตกรรมและก็เทคโนโลยีสมัยใหม่ในการสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับผลผลิตทางการเกษตรครับแล้วก็ทำให้คนรุ่นใหม่เนี่ยที่สามารถประกอบอาชีพทางการเกษตรเนี่ยนะครับมีรายได้เท่าเทียมกับการทำงานในเมืองนะครับแต่ว่ากลับมีความสุขอยู่กับครอบครัวธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมที่ดีกว่าและมีการต่อยอดธุรกิจไปสู่การทำธุรกิจแบบ next normal และเกษตรกรมูลค่าสูงนะครับ โดยมุ่งถ่ายทอดเรื่องราวและแนวคิดในการสร้างธุรกิจรวมถึงเป็นการสร้างแรงบันดาลใจให้กับกลุ่มคนรุ่นใหม่ที่สนใจด้านการเกษตรครับมีการแบ่งปันแนวคิดให้กับเกษตรกรในการปรับเปลี่ยนวิธีการผลิตแบบดั้งเดิมไปสู่การเกษตรสมัยใหม่ที่สามารถสร้างมูลค่าเพิ่มภายใต้หลัก BCG โมเดลนะครับสำหรับคุณสมบัติในการรับสมัครเนี่ยได้ทั้งแบบมาเดี่ยวหรือมาทีมนะครับทีมก็มีทีมละ2คนอายุ 25-60 ปีมีสัญชาติไทยและต้องเป็นเกษตรกรที่มีการประกอบอาชีพการเกษตรจริงและมีรายได้จากการทำเกษตรที่สามารถตรวจสอบได้รับสมัครจำนวน 10,000 รายชื่อครับเฟ้นหาผู้ชนะภายในเดือนกรกฎาคมปี 67 โดยผู้เข้าแข่งนั้นจะได้นำเสนอแนวคิดและผลงานในการทำธุรกิจสู่การขับเคลื่อนเพิ่มมูลค่าโครงการให้เกิดขึ้นจริงนะครับโดยผู้ชนะเนี่ยนะฮะจะได้รับเงินรางวัลมูลค่า 500,000 บาทครับพร้อมโล่รางวัลสมัครได้แล้ววันนี้จนถึง 15 มกราคม 2567 ผ่านเพจที่มีชื่อว่า New Gen Hug บ้านเกิด 2.com นะครับหรือว่าสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage New Gen Hug บ้านเกิดนั่นเองครับ